ครับ มาดูปืนครับผม นะครับ ปืน <coughs> จุดสองสองครับผม ครับ ตัวนี้เป็นปืนของประเทศเช็กครับผม CZ สี่ห้าห้า ครับ CZ สี่ห้าห้า thumbhole stainless ครับผม นี่ ครับ เดี๋ยวมาดูระบบ ตัวนี้เป็นไม้วอลนัทครับผม วอลนัทลามิเนต ครับ ไม้วอลนัท นี่ยางกันกระแทกครับ ยาง ครับ เลขทะเบียนปืนปิดไว้ครับผม ขนาดจุดสองสองนะครับ ลำกล้องหกเกลียวครับผม ยาวยี่สิบนิ้วครับ อันนี้ปลอกลดแสงครับ นี่ครับ ระบบ ตัวนี้เป็นระบบ safe ที่ เข็มแทงชนวนนะครับผม นี่ สี่ห้าห้า นี่ปืนเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์แล้วไม่มีลูก เคลียร์แล้ว ชุดลูกเลื่อน นี่ครับ ระบบ safe ผลักไปข้างหน้าครับผม safe ก็จะ safe ที่เข็มแทงชนวนครับ safe ตรงนี้ ชุดนี้ครับ เข็มแทงชนวน นี่ครับ ปลด safe ครับ ประมาณนี้ ถอดลูกเลื่อนออกก็เหนี่ยวไกด้วยครับผม ครับ กดไกนิดนึงแล้วก็ เอาลูกเลื่อนออกมาเลย ครับ เพิ่งไปรับมาวันนี้ครับผม นี่กล้อง กล้องเก่าแล้วครับ กล้องจากปืนกระบอกแรกครับผม จากัวเอามาใส่ สี่ห้าห้าครับ อยู่นี่ ครับ ปืนเคลียร์แล้ว แมกกาซีนห้านัดผม นี่ครับ ทำโฮ จับก็ประมาณนี้ครับผม น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักครับผม หนักมาก สี่โลได้ ตรงโหนกแก้มสวยมากเลยครับผม เขาแกะ ตรงโหนกรับกับแก้มได้ดีครับตรงนี้ นิ่งครับผม ปืนหนัก แล้วก็ โหนกแก้มสูง ครับ ครับประมาณนี้ครับผม สี่ห้าห้า